สวัสดีครับ ก็มาพบกับทีเด็ดเด็กใต้ วันอาทิตย์ที่ 13 กันยายน 2563 เรียกว่า เด็กใต้ไม่ได้ อัดคลิปมาให้เพื่อนๆพี่น้องๆนะ พอดีไม่ใครบาย แต่ก็ ให้ทีเด็ดบอลเพื่อนๆ ในกลุ่มไป ถ้าใครอยากอี สนุก เว็บเดียวกันกับเด็กใต้อยากอยู่กลุ่มเดียวกับเด็กใต้ ก็ต้องเว็บ ZAZABET234 ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากนุกอยากมัน กับเว็บเดียวกันกับเด็กใต้ต้อง ZAZABET234 แอดไลน์ไปเลยตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอ @ZAZABET234 หรืออีกคลิกลิงก์ใต้คลิปก็ได้ หรืออีถ้าอยากเข้ากลุ่มเด็กใต้แอดไลน์ที่อยู่ปากว่าบนนะ TAKLOM 23หรือไม่ก็ คลิกลิงก์ข้างใต้คลิปก็ได้นะครับ วันนี้เด็กใต้ก็คัดไม้ เพื่อนๆแล้วนะครับ ผู้ที่คิดว่าน่าจะทำตังให้กับ เพื่อนๆทั้งหลายนะครับ ไปแลกกันเลยคู่แรก ก็จะเป็นบอลสวีเดนออสเวนกัน คู่ระหว่างมันโมเจอกับ AIK โซนา เจอกัน มา10 นัดล่าสุดที่เจอกัน ก็เป็นทางมันโมทำได้ดีว่านะ ชนะไป4 เกม แล้วก็เสมอไป6 เกมนะครับ เกมล่าสุดที่พบกันก็เสมอกันไป2-2นะครับ เรามาดูผลงานของ เจ้าบ้านมันโม่5 นัดล่าสุดของมันโม่นะครับ ชนะ2เสมอ2แพ้ไป1 นัดนะครับ นัดล่าสุดการลุดแพ้ให้กับ โอเลโบไป3-2ก่อนหน้านั้น4 นัดก็ไม่แพ้กับใคร ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านของมันโม่ ถือว่า ดีมากเลยนะครับ5 นาทีเล่นเป็นเจ้าบ้าน ไม่แพ้กับทีมไหนเลย ชนะไป4เสมอไป1 นัดนะครับ เรามาแลฟอร์ม ทีมเยือน อย่าง AIK Solna AIK Solna นี่แหละก่อนชื่อชั้นกับทีมใหญ่ของลีกเหมือนกันนะครับ ผลงาน 5 นัดล่าสุดของ AIK Solna ชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัด แล้วก็แพ้ไปมากถึง 3 นัด นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับฮักเคนไป1-0 ดูเหมือนว่าฟอร์มของ AIK Solna ใน ฤดูกาลนี้จะไม่ดีเลยนะครับ ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน การนักเอาไปช่วงหลังๆก็ออกไปทาง ไม่เสมอกับแพ้นะ นัดนี้ต้องมาเจอทีมหัวตารางอย่าง มันโม ผลงานของมาแลผลงานมันโมนะครับ มันโมเล่นเป็นเจ้าบ้าน 10 นัดยังไม่แพ้กับทีมไหนเลยชนะ 7 เสมอ 3ยิงไปได้14ประตูไป 8 นัดนี้มาเจอ AIK Solna ที่เล่น เกมเยือนได้ไม่ดีเลยนะครับ คู่นี้เด็กใต้เลือกเชียร์ไปทาง เจ้าบ้านนะมันโม เล่นท้ายเซฟกับเล่นดี 0.75 ถึงควบลูกไปนะครับ คู่ที่2ก็จะเป็นบอลนอร์เวย์ ที่เปลิเกนคู่ระหว่างสตัมคอตเซตพบกับโรซินบอก การเจอกันนัดล่าสุด กาแลกเดือน 7ที่ผ่านมา โรเซนบอกเปิดบานถล่มไป3-0เลยนะ มาดูผลงาน ของเจ้าบ้านสตัมคอตเซต5นัดล่าสุดของสตัมคอตเซตชนะนัดเสมอนัด แล้วก็แพ้ไป3นัด ฟอร์มภาพรวมของสตัมคอตเซต ก็ยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่สามารถรักษาฟอร์มให้คงเส้นคงวาได้ ผลงานการเล่นเป็นเจ้าบ้าน ก็แพ้รวดมา2นัดติดแล้วนะครับ เรามาดูทีมเยือนอย่างโรเซนบอกกัน อีกลางอีตายกับมั่วหมดแล้วนะครับ 5นัดล่าสุดของโรเซนบอก สามารถชนะไป4นัด แล้วก็ เสมอไป1นัดนะครับ ฟอร์มของโรเซนบอกกัน ดีมากเลย เกมลุกยิงได้ถูกนัดเลยนะครับ นัดละ2ลูกขึ้นเลย เพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยนะ เลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนโรเซนบอกนะครับ คู่ที่2โรเซนบอกนะ ถ้าไปเซฟกับปอปอไปถ้าวัดกันไปเลย เยี่ยวนำต่างเยอะก็ถึงลูกไปเลยนะครับ คู่สุดท้ายก็จะเป็นลาลีกาสเปนคู่ระหว่างบียาริวเจอกับบูเอสกา นัดล่าสุดที่เจอกันก็ เสมอกันไป1-1และ ปี แล้วนะครับ เดือนเมษายน เมื่อกันไป1-1นะ ผลงานของ เจ้าบ้าน บียาริวที่ผ่านมา กระชับมิตรมา5นัด ชนะ2แล้วก็แพ้ไป3นัด นี่นัดนี้เป็นเกมแรกที่กลับมาเตะ ในลาลีกา ฟอร์มกระชับมิตรของบียาริว ไม่คายอีดีเลยนะครับ แพ้แม้กระทั่งเลบันเต้ แพ้เตเนริเฟ่ทีมอ่อนๆเป็น ทีนี้เรามาดู ทีมเยือนอย่างเวสกา นี่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาได้แชมป์ของเซกุนด้า ฤดูกาลที่แล้วถึงเลื่อนชั้นขึ้นมา กระชับมิตรไป4นัด ชนะ2เสมอ2ผลงานการกระชับมิตรของเวสกา สำหรับทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นขึ้นมา ถือว่าผ่านเลยโอเคเลย นัดนี้มาเจอกันนัดแรกของฤดูกาล บียาริว เปิดมาทีหนึ่งลูก เด็กใต้เหลือกเชียร์ไปลองเวสกาละกัน จากพร้อมกับชมิดมานั้น เวสกาเนื้อว่า และอีกทางนัดนี้เตะไปก็ไม่มีกองเชียร์ ไม่มีแรงกดดันเวสกาน่าจะทำได้ ไม่แพ้ออกไปอย่างแน่นอน คู่นี้เหลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างเวสกานะ ก็จบไปแล้วนะครับ3คู่3ทีมที่เด็กตายกัดไม้ คู่แรกก็จะเป็น มันโม่ คู่ที่2ก็จะเป็น โรเซนบอก คู่ที่3ก็จะเป็นเวสกา ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นต่างกับเด็กตายก็ ส่วนกันไปได้เลยนะ แล้วก็ คนไหน ที่อยากอีนุกอยากอีมันเว็บเดียวกันกับเด็กใต้ ต้อง ZAZABET234 เว็บดีการันตีความมั่นคงทางด้านการเงินฝากถอนรวดเร็ว แอดมินพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้า หากชอบการวิเคราะห์ฟุตบอลของเด็กใต้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเด็กใต้ แล้วก็ถ้า ใครอยากอีข้าวกลุ่มเด็กใต้ก็แอดไลน์ไปได้เลย TAKLOM23 เด็กใต้ก็จะให้บอลทุกวันแหละ บอลสดก็ให้เพราะว่าบางที่เราต้องแก้ลำ ก็จะมีให้ตลอด กาวันนี้สมควรแก่เวลาแล้วนะ กาขอให้ รับเบียร์กันไปแล้วคืนนี้ ขอตัวไปก่อนนะ สวัสดีครับ